1-0
มึงไม่ต้องกูได้ยินมึงพูดแล้วเมื่อกี้นี้กูได้ยินมึงพูดแล้ว
พี่นั่งดูคอนเสิร์ตกับผมก็ดีอยู่แล้วพี่ออกไปทำไม
กูไม่ได้ยินอยู่แล้วเมื่อกี้มึงพูดกูต้องขึ้นมาเลยกูต้องขึ้นเลยไม่ได้
พี่ดูคอนเสิร์ตกับผมก็ดีๆอยู่แล้วอ่ะพี่ดูให้มันจบรอจนพี่วินมาอะไรมานี่พี่ก็ดีอยู่แล้ว
โอ้ยเครียดเลย
ผมไม่รู้หางตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่ตอนแบบกลับบ้านแล้วผมมาเปิดดูย้อนหลังเอ้าโดนไป1-0นี่หว่า
แต่มันเล่นดี มันเล่นดียำมาเซเลย
เออก็เล่นดีเล่นดีแต่มันเขาดีกว่าไง
ดีกว่าอะไรเป็นฟุกไอ้เหี้ย
โอ้โห
เห็นแบบแหมฟุก แต่ว่าแมนซิตี้นี่ดีดับเลย4 เม็ด
4-0อ่ะเมื่อคืนเนี้ย
เออ กูเห็นมึงขึ้นปุ๊บกูเป็นแล้วใส่เสื้อแมนยูด้วยโอ้ยไอ้เหี้ยถักหลังกูเลย
ผมใส่ไปกองมาด้วย
เอาจริงเหรอ
เออผมใส่ไปเลยแต่ว่าผมไม่กล้าโชว์เสื้อเว้ยผมใส่เสื้อคลุม
เออเออแล้วพรุ่งนี้ไปถ่ายไม่มีพี่ถ่าย
ไม่มีพี่มีพรุ่งนี้ว่างพรุ่งนี้ว่าง น่าจะเคลียร์บ้าน เก็บ ซักผงซักผ้าอะไรผมอะ
อืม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  โอเค อะไรห้าอะไรวะพี่อ้ามาเหรอฝึกเยอะๆนะแพ้คิดว่าเอาเรื่องสุขภาพอย่าคิดมากแหม
เออ
พี่อ้ามาอารมณ์กันใหญ่เลย
เออ ว่าก็เอาว่าไฮนอนไม่ใช่เหรอใช่ไหม
เขาลิเวอร์พูล
เอาลิเวอร์พูลเหรออ๋อ
อืม เขาลิเวอร์พูล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่ผมใส่ฉลองไงเผื่อแบบ ฤดูกาลหน้าเขาไม่มีให้ใส่แล้วอะ
เดี๋ยวมึงดูด้านหน้าเดี๋ยวมึงดูด้านหน้า
โอ้โห
ด้านหน้า
แล้วเมื่อวานนี้เห็นใส่กันหมดคนที่ไปดูคอนเสิร์ตยังใส่เลย
เอาจริงเหรอ
เออคนไปดูคอนเสิร์ตแบบใส่เสื้อแมนยูฤดูกาลใหม่อ่ะผมก็แบบโอ้โห
เรียกว่าอายเลยเรียกว่าอายเลยเจอแบบว่าเจออย่างนี้อายเลย
นัดหน้าเอาใหม่ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วอ่ะ
เออกูจะรอดูกูจะรอดูกูจะรอดูแมนซิ
เฮ้ยไม่เป็นไรพวกผมก็นัดแรกๆก็โดนเหมือนกันตอนฤดูกาลที่แล้วนะฤดูกาลนี้ไม่เป็นละไม่เป็นไรละ
ให้กำลังใจนะครับแหมเดี๋ยวจะคอยดูเดี๋ยวก็จะคอยดู เดี๋ยวจะคอยดูครูของครูอ้าลิเวอร์พูล
เอ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมเจอแมนยู สิ้นเดือนปะวะ
จริงเหรอ
เฮ้ยจำไม่ได้ว่ะว่าผมดูตอนเที่ยงดูตารางอยู่ว่าแบบเจออะไรบ้าง
เอ้ยเห็นว่าใส่แมนยูนึกว่าแปรพักมาอยู่ซะละ
ไม่ผมไม่ได้แบบอคติอะไรกับทีมไหน ผมก็ใส่ให้กำลังใจเขาเมื่อคืนเขาโดนหนัก
<laughs>
โอ้โหเห็นยิงยับเลย เห็นยิงยับบุกเขายับ
ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดพอแล้ว เออโอเคเดี๋ยวไปนอนแล้วพรุ่งนี้ทำงาน
เอาเหรอโอเคโอเคเจอกันพี่ ในอดีต พี่โน้ตพี่บอม พี่วินจะมา เฮ้ยแต่พี่วินกรีดจริงกรีดแบบโอ้กรีดกันหอแตกบอกเลย โคตรสุดอะแล้วมันมากเพลงยื้อเสียดายผมเล่นไม่เป็นเพลงยื้อ ไม่เคยแกะ โอ้โหแต่สนุกพี่ปั๊บร้องไห้เลยเมื่อวานนี้แบบผมก็อยากจะร้องกับผมอายคนข้างๆเขาผม แบบโอ้โหแบบไม่เคยภาพนี้ที่เราอยากเห็นกันมา แฟนโปเตโต้อยากเห็นกันนักต่อนักว่าแบบ โอ้ยวันไหนวันไหนวันไหนอะไรเนี่ย วันแบบวันไหนวันไหนวันไหนจะได้เห็นภาพ นี้สักทีอย่างเงี้ยแล้วมันก็เกิดขึ้นจนได้ ผมว่าแฟนๆโปเตโต้หลายๆคนคงแบบ อิ่มเอมใจแต่ว่า แฟนแมนยูน่าจะ เศร้าเลยเมื่อคืน เดากันไปหมดผมโพสอะไรลงในนั่นน่ะก็เดากันไปผมไม่ได้จัดคอนเสิร์ตผม ชอบ <laughs> เฉยๆทั้งเอฟเฟกต์ทั้งกีตาร์ผมลงคือผมชอบเฉยๆมันมีช่วงหนึ่งอินกับ multi effect แล้วคือผมไปซื้อ multi effect มาใหม่ไงแล้วก็ ผมก็ จริงๆไอ้ Quad Cortex อะไอ้คือไอ้ตัวสีดำๆที่ผมลงอะเอฟเฟกต์กีตาร์ที่เป็นแบบเป็น multi อะ ไอ้นั่นอะ มันเป็น multi effect ที่มือกีตาร์แบบมืออาชีพก็ใช้กันแล้วมันเนื้อเสียงอะไรมันดีมันจบในตัวเดียวเลยแต่ว่า ราคามันค่อนข้างเอาเรื่องเลยก็เลยแบบ ไม่ได้ซื้อมา ผมไม่ได้ใช้ขนาดนั้นแล้วก็ ผมก็ไปซื้ออีกตัวหนึ่งมาที่มัน ใช้ประโยชน์ได้ แบบเหมาะกับที่เล่นนี่แหละตอนนี้อยู่ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งแล้วก็ ไอ้กีตาร์ Strandberg ไอ้หัวตัดอะกีตาร์หัวตัดที่แบบทุกคนบอกว่าทรงมันแปลกๆอะคือนั้นอะผมไปอินเพราะว่าตอนนี้ไปซื้อเอฟเฟกต์อะผมเขาเอามาให้นั่งร้องผมก็แบบนั่งร้องแล้วบอกมันเล่นง่ายเว้ยเห็นแต่พี่เชาเล่นพี่เชาค็อกเทลอะเขาเล่น ผมก็แบบว่ะพอมานั่งเล่นจริงๆมันเล่นง่ายมากเลย ก็เลย เอามาลองดูก็เลยแบบโอ้ยแบบอีรุ่นพระจันทร์โคตรเท่เลย มันเป็นรุ่นพิเศษอะไรไม่รู้ limited อะไรไม่รู้ ก็เลยโพสต์ลงเฉยเสียงมันดีเสียงมันดีแล้วก็ไอ้ล่าสุดที่พี่วินเขาเล่นใช่ไหมบนคอนเสิร์ตโอ้โหผมนั่งดูอยู่ตั้งนานแบบเฮ้ย มันรุ่นอะไรวะไม่เคยเห็นเลยที่แรกนึกว่า Modern Eagle 1แต่ว่าพี่วินเขาไม่ได้มี Modern Eagle 1สีฟ้านี่หว่า Strandberg อะเบาครับ Strandberg เบา แล้วก็ เสียงก็แจ่มเลย แล้วก็ไอ PRS ที่พี่วินเขาถืออะผมก็แบบเฮ้ยตัวแดงตัวแรกอะมันเป็น metallic ผมก็ว่ามันรุ่นไหนวะไม่เคยเห็นเลยแล้วก็เป็นไม้ชิ้นเดียวอะเป็นหน้า top อันเดียวเหมือนกับแบบไอตัว20ปีของผมอะ ผมก็เลยที่แรกนึกว่าแกเอาขึ้นมาแต่ว่านกมันไม่ได้มีจริงๆตัว20ปีนกมันจะมีอยู่2แถว แต่ว่านะ มันมีแถวเดียวผมก็เลยแบบเอ้า มันตัวไหนของแกวะทำไมมันเป็น metallic สีแดงๆใช่ปะ ก็เลยทักถามพี่เบียร์พี่เบียร์เป็นแบบเป็นพี่รหัสผมนี่แหละที่เขาทำกีตาร์ ผมก็เลยหามาให้ดูว่าแบบอ๋อมันเป็นรุ่นแบบ รุ่น standard รุ่นใหม่มั้งที่มันเป็นหน้า top เดียวความน่าสนใจมันคือ top เดียว แต่ก็เป็นแบบระดับแบบ top top เหมือนกัน top เดียวหมายถึงว่าไม้ข้างหน้ามันนะครับมันเป็นชิ้นเดียว ปกติกีตาร์มันเป็นอย่างนี้ มันจะผ่าไม้ออกสองอันเป็นสองซี่อย่างเงี้ยแล้วก็มาแปะกันแต่อันนั้นอ่ะมันอันทั้งอันเนี่ยมันคืออันเดียว ใช่เป็นไม้ชิ้นเดียวแล้วก็ อีตัวสีฟ้าที่ผมหาอยู่ ว่ามันคือรุ่นอะไรวะสุดท้ายแล้วอ๋อเห็นตอนนี้เขาซูมเข้าไปที่คอนเสิร์ตอะ ซูมเข้าไปที่ใกล้ๆพี่วินใช่ไหมแล้วมันเห็นแบบหัวกีตาร์ว่าแบบเป็นรูปนกตัวเล็กๆผมก็อ๋อมันไม่ใช่ private stock มันเป็นอันนี้มันเป็น Modern Eagle แต่ว่าเป็น Modern Eagle 5 หรือ 4 ไม่รู้อ่ะ แล้วพี่วินเขาเอ้ยแล้วพี่เบียร์เขาก็ส่งมาให้ดูว่าแบบอ๋อมันคือรุ่นนี้มันคือแบบ Modern Eagle ปีนี้40 ปีมั้ง40 ปี anniversary อะไรของเขาอ่ะ ผมก็เลยไป search ดู เลยแบบอ๋อรุ่นนี้นี่เอง แล้วสีมันกลับเหมือนอันนี้ทุกคนสีมันกลับเหมือน Modern Eagle 1ตัวที่แบบ โคตรแพงแบบแพงมากผมแบบ โอ้แพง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 เกินไป เอาชอบดีโอ้โห ตัวสีฟ้าโคตรเท่เลย แล้วก็ มันครบรอบ40 ปีมั้งไอตัวนั้นอ่ะแล้วมันเป็นทรงที่ยังไม่มีมันเป็นทรงอันนี้มันเป็นทรงเขาเรียกว่า single cut มันจะมี double cut double cut ก็อย่างนี้คือเป็นเว้าสองอันอย่างนี้ เนี่ยเป็นเว้าเขาเป็นเขาควายอย่างเงี้ยแต่ว่า ถ้าเป็น single cut คือไอ้ข้างบนมันจะไม่มีเว้ามันจะเต็มเต็มแล้วข้างล่างจะเว้าอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบ ว่ามันน่าสนใจดีเว้ยรุ่นนี้ ไม่ตอนนี้กำลังหาเอาอะไรสักตัวออกอยู่ <laughs> ยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อ มันมีตัวที่ไม่ค่อยได้เล่นอยู่เหมือนกัน อาจจะแบบ ปรับเปลี่ยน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 ตู้ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวก่อน เนี่ยผมก็ เคยถามแรกไปหลายๆรอบอยู่แต่ว่ามันก็ยังไม่คนไม่ค่อยสนใจแต่ผมก็ตัดสินใจเอาออกยากเพราะไอ้ตัวนี้มัน ผมแทบจะไม่เห็นเลย Modern Eagle 3อันนี้คือ Modern Eagle 3เป็นสีด้านเหมือนกัน ทำตู้เพิ่มไม่ผมวางผมซื้อ ขาตั้งแบบพับได้มาผมก็วางเรียงกันไว้ บ้าน ยังครับยังทำอยู่ พี่ฟิล์มเล่นกีตาร์ไม่เป็นฮะ เอาไปไว้ทำไม <laughs> คือผมว่าเล่นไม่เป็น หนุกอะหนุกเลยสนุกผมชอบบทหมวดแดนมากผมว่า ตัวละครมันมีอะไรให้ทำเยอะดีครับพอแบบมันเป็นตัวละครสมัยใหม่ด้วยแล้วก็ เป็นบทตำรวจอะคือเราไม่จำเป็นต้องเป็นตำรวจเนียบก็ได้ไงเราเป็นตำรวจตามสถานการณ์ แล้วแบบนักแสดงแต่ละคนเขาก็ ใส่กันสุดอะ ก็ต้องใส่กันยับเหมือนกันอะ เพลงด้วยนะครับไม่เดียงสากับพี่เจ๋งนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้าไปชมกันนะครับถ้าเกิดว่า ใครยังไม่ชอบก็เข้าไปฟังบ่อยๆเผื่อชอบนะครับ ไม่เคยเล่นแบบนี้มายังไม่เคยรวยอะครับ ปกติก็จะฐานะปานกลาง แต่ก็ไม่ได้ถึงแบบ มันก็ไม่ได้ถึงกับขั้นแบบคุณหนูอะไรขนาดนั้นหรอกทุกคนรอดู ก็มีตังค์ไม่ได้รวยอะไรขนาดนั้นก็มีตังค์ เฮ้ยขอบคุณครับโอ้ยโคตรเท่เลยเหมือนยานกันดั้มเลยอะ เหมือนยานกันดั้ม ซีนที่ต่อยกันพี่เก่งอ๋อ ก็ เดือดอยู่อะเดือดซีนนั้นเดือดนะ ถ่ายกันอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลย เรื่องใหม่ก็ต้องรอดูสิครับโอ้โหมาหลอกถามตรงนี้ได้ไง น้องแพนเค้กน้องแพนเค้กไหนน้องแพนเค้กที่ สาวซูเปอร์เกิร์ลใช่ไหมบิ๊กซีซูเปอร์เกิร์ลใช่ไหม น่ารักน่ารักทุกคนเลยครับน่ารักทุกคนเลยรอดูรอดู น้องเขาแบบสดใสตามวัยอยู่แล้ว เหรอไม่มียังไม่เคยเล่นเลยครับ รีวิววิเจ๋งเหรอ ก็ เขาก็ดิบดิบ โหดโหด แต่อยู่ในโหมดน่ารักน่ารัก พี่เจ๋งพี่เจ๋งก็น่ารักครับพี่ชายแบบ น่ารักเลยอ่ะ ผาทำอะไรก็ทำพี่ <laughs> แต่เวลาเขาอยู่บนเวทีตอนผมไปดูเขาคอนเสิร์ตอ่ะโอ้โหเหมือนแบบ ลีโอเนดัสลง เข้าวงแล้วเขาก็ อย่างโหด เขาใส่เอี้ยมเขายังดูโหดเลย คิดดูดิ อีคอนมาราธอนล่าสุด หน้าโหด หมดน่ารัก แต่เขาโกนหนวดแล้วเขาแบบหน้าเหมือนอันนี้เลยอะซูเปอร์แมน ฮาตอนอาไทยพูดอะ เดี๋ยวคอยดูผู้กองหน้าหนวดเขาจะพูดนะเขาจะตะโกนออกมานะ สบาตา แป๊บหนึ่งกลับมาล็อกอีกแล้วผม ตืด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  อะไรติดจมูก ขนจมูกครับ
สุดท้าย
เออนี่ชาวล็อกไม่ได้นะล็อกอีกแล้ว
เหนี่ยวรั้งสักเท่าไหร
ใจ ขอบคุณครับ โอ้โหนานๆได้ที <laughs> ขอบคุณมากครับ
คนรักมา
นานๆมาที ปลาวงปลาวาน เจมจมูกสวยจังงั้นเอาไปเป็น reference ให้หมอทำได้นะครับ
ทำที่ดีมันหมดความหมาย
วันนี้ช่างแต่งหน้าแม่ช่างหน้าบอกว่าจมูกรับทรัพย์ บอกว่ามันรับยังไงครับ มันมีที่มันรับได้กว่านี้ไหม
ทำเท่าไร ในวันนี้มันคงสายไป
เตรียมทำจมูกดาวอังคาร
ที่เธอได้ห้ามให้
ทำมาจากอีกโลกเนี่ยทำมาจากอีกโลกหน้าโลกก่อนหน้านี้ข้ามมาเซิร์ฟนี้ มันคนละ multiverse กัน พ่อเรียกมาพ่อแม่เรียกมาเลยมา
ห้ามใจ ไม่ให้รัก
ทำ ปากเหมือนปากเหมือนทำ อ๋อไม่ทำครับปากดีอย่างนี้อยู่แล้วครับ เป็นคนปากดี ปวดมือ
ปล่อยเงียบรักสัก
คอร์ดอะไรต่อ
โลกต้อง สุดท้าย ความรักมันแปรเปลี่ยนที่ห้อง ไม่มีทางที่มี ความ หมาย ที่จะทำ ในวันนี้ คงสายไป ไม่
คอร์ดอะไรวะเดี๋ยว
จะไปห้ามให้เธอไม่ไป ในเมื่อเธอไม่เหลือใจ ห้ามยังไง ได้แค่บอกและสั่งตัวเอง
เอาทำไมอยู่ดีผมจำไม่ได้อะ
ห้ามใจ ไม่ได้รัก
เอาไหมไปท่อนหน้า
กลับไปหาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน กลับไปหาเขาแล้วบอกว่าเรารักกันทำได้ไหม กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้ กล้ากลับไปหาเขาหรือเปล่ากลับไปย้ำ
กลับไปย้ำคำที่บอก
บอกว่าเธอไม่รักเขาจบกันแล้ว ทำให้ฉันไหว ได้ไหม แค่
ลืม
อยากรู้ ตอนนี้เธอกับเขา ไม่เคยต้องการจะบอก ซ้ำหัวใจใคร จริงไม่จริง ไม่รู้คำพูดเธอ เวลาเขานั้นเดินผ่าน ตัวเธอเองทุกครั้งมีอาการให้ฉัน ไว้ใจเธออย่างไร กล้ากลับไป หาเขาหรือเปล่าไปกับฉัน กลับไปหาเขาแล้วบอกว่าเรารักกันทำได้ไหม กล้าพอไหมที่จะทำแบบนี้ กล้ากลับไป ขอเขาหรือเปล่ากลับไปย้ำ กลับไปย้ำคำที่บอก บอกว่าเธอไม่รักเขาจบไปแล้ว เจ็บแล้ว
เฮ้ยมันอย่างเนี้ย คอร์ดอะไรบ้างวะเนี่ยเดี๋ยว เอาเปิดเนื้อแป๊บนึง คอร์ด พยางค์ คอร์ดเพลง จดจำ
ไม่ไหว เจ็บสุดท้ายก็เก็บ มันไว้จากอย่าง แม้ไม่มีทางให้กลับไป ได้
เฮ้ยขอบคุณครับ เฮ้ย นี่อ่ะ คอร์ดอะไร อะไรวะ อ๋อ ไม่เคยแกะโซโล่เลย ต้องรอแกะโซโล่มาถึงมันน่ะ ไม่มีโซโล่ ซื้อใหม่นิดผมเอาไว้นะ <laughs> ซื้อใหม่อ่ะ เออ โห ตัวนั้นยิ่งโดนเส้นอยู่ด้วย เจ๊บอกให้ซื้อ ไปดูกันเลยไหม จะได้ซื้อเลย มาสวัสดีค่ะสวัสดีครับ เสื้อสวยนะคะใช่ใช่ผมใส่ปลอบใจทีมเขาแบบ ต้องมีสักนัดนะที่เขาได้บ้าง เทซื้อให้ เทซื้อให้อะไรนะผมก็ต้องซื้อเองเลย ไปดูตอนนี้ยังได้ <laughs> ไปดูไหนก่อนตอนนี้ร้านปิดหมดแล้ว เจ๊อย่าท้าเอาจริงอะตอนนี้เอาจริงอะตอนนี้ มันมีไม่กี่ตัวผมดูอยู่ตอนนี้ ชอบกระจัด ตบไปประหยัดไว้ก่อนแต่ผมทำอะไรหลายอย่างอยู่ตอนนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาดูกันโอ้โห1,400,000หัวใจ เยอะมากเยอะมากอัดอั้นกันแหละครับอัดอั้น ไม่ได้ดูนาน โอเคทุกคน อุ้ยอุ้ย1,400,000หัวใจ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ ไว้ วันหลังเดี๋ยวว่างๆมาไลฟ์อีกนะครับ โนหนึ่งแล้วเฮ้ยลีกดีอันดับหนึ่งเลยเหรอ มันคืออะไรครับ เอาเป็นว่าฝันดีแล้วกันนะครับทุกคนฝันดีมากๆนะครับฝันดีนะครับขอให้ทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกันนะครับช่วงนี้ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน ไว้เจอกันไว้เจอกัน รักษาสุขภาพด้วยครับฝันดีนะครับ ปวดมือ บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย อยากโดนกีตาร์กระแทกหน้าไหม